ฉันจะยังไม่เข้าไปเยี่ยมคุณปรเมศตอนนี้นะ เพราะถ้าเธอเข้าไปเนี่ย ฉันว่าอาการของปรเมศอาจจะหนักขึ้นก็ได้
แล้วทำไมฉันต้องเชื่อเธอหรอ
ฉันก็แค่เตือนเธออะกลัวเธอจะเสียเวลาแค่นั้นเอง แล้วก็เลิกคิดได้แล้วนะ ที่จะให้ฉันเซ็นเอกสารไม่รับมรดกจากพ่อเธอ ปิ่น ฉันพยายามแล้วว่า ยังไงพ่อเธอเขาก็ไม่ยอม พ่อเธอ เขารักฉัน แต่เขาน่าจะเกลียดเธอ
นี่เธอคิดว่าแค่พูดแค่เนี้ย จะทำให้ฉันกับพ่อแตกกันเหรอ หลบไปดีกว่า
เป็น
เกิดอะไรขึ้นนะครับ
เนี่ย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ นี่แกทำร้ายละตาเหรอ
ปิ่นไม่ได้เป็นคนทำ คนที่ทำคือละตาค่ะพ่อ
ไม่ใช่นะคะ ลตาทำให้คุณปิ่นเข้าใจผิด คุณปิ่นเขาเลยไม่พอใจ
ปิ่น แกขอโทษละตาเดี๋ยวนี้นะ
ทำไมปิ่นต้องขอโทษ ปิ่นไม่ได้เป็นคนทำ
พ่อสั่งให้แกขอโทษ
แม่
เฮ้ย ปิ่น
ปิ่นบอกแล้วไงคะว่าถ้าปิ่นไม่ผิดอ่ะปิ่นไม่ขอโทษ
แกรู้ไหม ว่า ละตาเนี่ยเขาดีกับแกขนาดไหน เขาพร้อมที่จะเซ็นไม่ยอมเอาสมบัติของฉันแม้แต่สักชิ้นเดียว เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเขาไม่อยากให้ แกกับฉันต้องทะเลาะกัน แล้วดูสิ่งที่แกทำกับเขาสิ
ใจเย็นๆก่อนนะครับคุณท่าน คุณปิ่นไม่เคยทำร้ายใครก่อนท่านก็รู้
นั่นสิปรเมศปิ่นเป็นลูกสาวแท้ๆของแก แกน่าจะเชื่อใจลูกมากกว่าคนอื่นนะ
โอ้ยไม่ต้องพูดวันดี การที่แกกลับมาเพื่อที่จะขวางฉันกับละตาเนี่ย แกใส่หัวกลับอังกฤษไปได้เลยนะไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตฉัน
คุณปรเมศ นะคะเย็นๆนะคะ